นวัตกรรมทางการศึกษา แผนการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทยบูรณาการเรื่องท้องถิ่น มัคคุเทศก์น้อยภาษาพาเพลิน โดยใช้มาลาโมเดล โดยนายมูฮัมหมัดคอตตัน ฮาเยเจและ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านมาลา แผนการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทยบูรณาการเรื่องท้องถิ่น เริ่มต้นกระบวนการทำงานตั้งแต่การวิเคราะห์ปัญหา โดยใช้หลักทฤษฎีการวิเคราะห์ปัญหา RCA และผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและศักยภาพ หรือที่เราเรียกว่า SWOT ซึ่งผลปรากฏว่าปัญหาที่พบเจอของนักเรียนที่มีปัญหาพูดภาษาไทยชัดแต่อ่านหนังสือไม่ออก มาจากสองส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นปัญหาส่วนตัวของนักเรียน ส่วนที่สองจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับวิธีการสอนของผู้สอน ในการวิเคราะห์ปัญหาครั้งนี้ ปัญหาส่วนตัวของนักเรียนเราพบว่าปัญหาครอบครัวยากจนถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มีผลต่อการศึกษาของนักเรียนเป็นอย่างมาก และปัญหาด้านวิธีการสอนของครูก็จะพบอีกว่าคุณครูมีการสอนในเรื่องที่ไกลตัว ทำให้การจินตนาการของเด็กอาจไปไม่ถึง ส่วนผลการวิเคราะห์จาก SWOT สรุปได้ว่าโรงเรียนมีจุดเด่นนั่นก็คือนักเรียนมีความอยากรู้อยากเห็นตามวัย โรงเรียนล้อมรอบด้วยนักปราชญ์ที่มีความเชี่ยวชาญในหลายๆด้าน อีกทั้งผู้ปกครองของนักเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และได้รู้จักประวัติความเป็นมาของพื้นที่ และพื้นที่อำเภอเบตงมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย จึงเป็นจุดเด่นและเป็นสาเหตุของที่มาของแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทยฉบับนี้ ซึ่งแผนการเรียนรู้นี้จะบูรณาการร่วมกับเรื่องท้องถิ่นตามหลักมาลาโมเดล เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในพื้นที่ และสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนที่สนใจได้รู้จักพื้นที่ของตนเอง
หลังจากนี้จะเป็นการนำเสนอวิดีโอหรือผลงานของนักเรียน จากการใช้แผนการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทยบูรณาการเรื่องท้องถิ่น มัคคุเทศก์น้อย ภาษาพาเพลิน เชิญรับฟังและรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมป.1 โรงเรียนบ้านมาลา จะไปเที่ยวบ่อน้ำร้อน เชิญติดตามได้เลยครับ เอาครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ เรากำลังจะออกเดินทางไปบ่อน้ำร้อนนะครับ เย้
ตาต้าถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำร้อน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง บ่อน้ำร้อนเบตง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบ่อน้ำร้อน ตำบลตาเนาะเมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติขนาดใหญ่ มีขนาดพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ โดยจะมีน้ำร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ มากมาย อุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ประมาณ 80 องศาเซลเซียส ซึ่งตรงจุดที่มีน้ำเดือดนี้ สามารถต้มไข่ไก่ได้จนสุกภายใน 10 นาที ตอนนี้เราต้มไข่อยู่นะครับ น้ำที่นี้ร้อน 60 องศา นี่คือไข่นะครับ เรากำลังจะกินไข่นะครับ
โอเค กินเลย
ไข่เจี๊ยบ ไข่เจี๊ยบ ดู
เออ เอา เอา
น้ำจิ้ม กินกับน้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ด ทางจังหวัดยะลาได้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบ่อน้ำร้อนให้มีความสวยงาม แต่ยังคงความเป็นธรรมชาติ เพื่อให้เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ ภายในบ่อน้ำร้อนเบตง ยังมีสระน้ำขนาดใหญ่สำหรับกักน้ำจากน้ำพุร้อน เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้อาบและแช่ขา ซึ่งแต่ละโซนออกแบบอย่างมาตรฐาน โดยเชื่อกันว่าน้ำแร่แห่งนี้สามารถบรรเทาโรคภัยต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เช่น โรคปวดเมื่อย โรคเหน็บชา โรคผิวหนัง ตลอดจนมีอาคารสำหรับพักค้างคืน ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายอย่างครบครัน ที่นี่มีห้องพักเท่าไหร่บ้างครับ
ที่นี่มีราคาห้องพักสองราคานะคะ ถ้าเป็นแบบบังกะโลจะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นห้อง standard ก็จะเป็นแบบนี้ นี่พี่ให้ดูนี่ 650 บาท อันนี้เป็นห้อง standard นะคะ จะมี 650 บาท แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นบังกะโล อันนี้จะอยู่ที่หลังละ 1,000 บาท แล้วก็ของเราจะมีเป็นสปาด้วย สปาเป็นน้ำร้อนกับน้ำเย็นจะอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 150 บาทต่อคน
ขอบคุณครับ นี่คือบ้านที่พักนะครับ ซึ่งบ่อน้ำร้อนเปิดให้เข้าใช้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
สำหรับผลที่ได้รับจากการใช้แผนกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย ภาษาพาเพลิน นักเรียนมีความกล้าแสดงออก มีการใช้ภาษาไทยในการสนทนาในชีวิตประจำวันได้ชัดเจนขึ้น นักเรียนสามารถเล่าเรื่องราวเรียงลำดับสถานการณ์ได้ดี นักเรียนมีประสบการณ์มีความรู้เกี่ยวกับพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของตนเองในท้องถิ่นได้